ติง คลิปดังติงติงติงนะครับ โอเค ก็คือคลิปเดิมนะครับ จากตอนที่แล้ว ที่เราได้เวลากลับบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมากลับบ้านกัน เย้กลับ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  วันนี้จะได้ออกจากป่านี้สักทีแต่ของในป่านี้มันโคตรจะเยอะเลย เนี่ยของในป่าที่เราเก็บมาได้แต่ละวันเนี่ย มันไม่ใช่น้อยนะ โคตรเยอะจนกระเป๋าแน่นไปหมดเลยดูดิ จาก อี พี ที่แล้วที่เราทำได้กระเป๋าจนแน่น เราได้เวลา ที่จะ ที่จะไปละ เราเดินไปตรงนี้ เนี่ยทองแดงของดีเลย ของโปรดฉันดีเลย ขุดไปด้วยทองแดง อย่าบอกนะว่าอะไร เออ ของเต็มกระเป๋าอีกแล้ว อ่ะเผาต่อนะครับอ่า เรื่องทองแดงไม่ต้องห่วงเพราะมันเผาไวมากๆ และอะไรอีกเลย คนได้เหล็ก โอเคแล้วเราก็เก็บตามเผาไป ที่ เตาหลอม แล้วเราเดินทางกลับบ้านมาจากทางไหน นู่นไงอยู่อีกไกลเลย เดี๋ยวเราจะต้องมาไอ้บ้าทองแดงเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทองแดงเยอะก็ไม่บอกกันเนี่ย เกมนี้ว่าความจริงทองแดงโคตรเยอะเลย จะไหวเหรอเดินทางแบบเนี้ย เดี๋ยวก็รอไปสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทองแดงก็จะเผาเสร็จ แล้วคุณก็จะได้เหล็ก คุณได้รับทองแดง ว่าไงนะสหาย ว่าว่ามันคือทองแดงเหรอ นี่เราเราอย่างนั้นคนๆนะ ไม่น่าใช่ โอเคกลับกลับกลับ ไอ้เจ้าหมาพวกนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะถ้าคุณถือเนื้อแม้แต่นิดเดียวคุณเฉียวอัดใจค่ะ เอ้ย เอ้ยน่ากลัว มาอยู่แล้ว มาอยู่แล้วน่ากลัวจังเลย จุดนี้น่ากลัวมากๆ จุดนี้โคตรน่ากลัวเลยนะครับผม โอเค เขามาจากไหนอะ มาจากโลกอนาคตเหรอเนี่ยคลิกแล้วไม่มีใครเลย สงสัยมาจากโลกอนาคต สงสัยมาจากโลกอนาคตมั้ง ปะหาทางกลับบ้านกันดีกว่า ยาวเลยแหละ เราต้องเดินกลับบ้าน โดยใช้ทางนี้ตรงนี้ก็มีปลาด้วยแต่แบ็คแบบเต็ม หาอาหารไม่น่าได้ เนื้อปลาก็มี อาหารก็มีเพียงพอมากๆเลยครับ มีสถานีดวงดาว แล้วก็มีฐานให้นิดหน่อย สำราญใจด้วย โอ้โห เมื่อกี้เหมือนเห็นได้หัดฐานคูณสองนะ ตกใจหมดเลย แล้วเราเดินมาทางไหนกันแน่นะเนี่ย อืมสงสัยเดินมาจากทาง น่าจะเดินโค้งอีกนิดหน่อย เอ้ย ได้ของด้วย อะไรอยู่ๆก็ได้ของเฉย มาจากไหนเนี่ย ไม่ดูแร่ทองแดงนะนะระหว่างทางเนี่ย ไม่ดูแร่เลย โอ้โห มีน่องไก่ด้วย เก็บไม่ได้ด้วย ไอ้บ้าแล้วเวลาก็ผ่านไปไวมากเลย แล้วดูดิ ยังไม่ทันจะได้เผาอะไรเลย เราก็วางถุงนอน อือฮึสว่าง นอน เช้าวันต่อมา เอาแร่ออกจากกระเป๋า แล้วเอาแร่ออกจากที่นี่แล้วก็ เรารีบไปกันดีกว่า ติดสถานะมันหัวอีกแล้ว ต่อมาเราก็จะเอาสิ่งที่เราไม่ได้ย่างไปใส่ในเตา ก็ทำการค่อยๆเผา แล้วก็ไม่ต้องรอนาน แต่มันไม่มีอะไรเลยนะ แถวนี้ยังไม่สงบสุข นี่แล้วเราก็เก็บน่องไก่ไปอีก ทำให้น่องไก่เราเยอะ เยอะมากเลยนะน่องไก่ของเราเนี่ย ความแข็งแรงของเราโคตรเยอะ ดูดิ เรามีอาหารเยอะจัด เก็บได้หรือเปล่าจ๊ะ ทำไมเก็บไม่ได้ล่ะ ว่าพลาดอะไรไป หรือว่าพลาดที่ตั้งแคมป์
นาเนีย
พลาดอะไรไปหรือเปล่า
นาเนียไปคุยอะไรกับปกป้องไว้ลูก ฮะ ตกใจแม่เขาทักมา แม่ของน้องปก สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องนาเนียใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ นึกว่านาเนียไปทำอะไร พอดีเนาะ ฮะ พอดีน้องปกป้องอยากทราบชื่อช่อง YouTube ของนาเนียค่ะ แม่ชื่ออะไรแล้ว
ดีแล้วเราก็ทำการทิ้ง
เขียนยังไง father คือพ่อเลยใช่ไหม มีแดดมีอะไรไหม K I D ทำไม S
แล้ว เราจะเดินไปทางนี้ ตอนเช้าก็ประเด็นก็คือเราจะออกเดินทางตั้งแต่เวลาเช้าเช้านี้
เข้าช่อง
เอ๋อ
แม่รู้เลย
ใครอ่ะ
โอ้โหแบบโอ๊ยตกใจนึกว่านาเนียไปทำอะไรเขา
ไม่รู้เนี่ยมีแร่ทองแดงด้วยแถวนี้ ใครเอาแร่ทองแดงมาเกิน นี่ไงขุดแร่ทองแดงตรงนี้มันก็มีด้วยเหรอเนี่ย แล้วเราก็แอบแกล้งเนี่ยนะ อืมไม่มีปัญหา ทำไมไหม จะกั้นอะไรนักหนา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นนักย่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนย่างเลยอ่ะไอคนเนี้ยเดี๋ยวโดนย่างเลย เดี๋ยวจะย่างให้ดูนะ ผู้ชายคนนี้ อยู่บนหม้อ ตอนนิดนึง นี่แน่ จะเอาหัวจะเอาหัว ผู้ชายคนนี้ วิ่งบนหม้อ ผู้ชายคนนี้ ตกลงน้ำ เติร์ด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  ตุรกีรีบหนีออกจากป่า เออรีบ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  จะขึ้นเตาเผาทำไมเนี่ย บังทำไม บังทำไม ตีทำไม คิดเหรอ ว่าตัวจะตีฉันได้คนเดียว ถ้านายโดนดอกนี้ทีเดียวนายไปหวันเลยนะ เจ้าคนป่าโง่ นี่คือสิ่งที่ฉันจะทำ ทุกคนดูตรงนี้ เห็นจุดเล็งเป้าหรือเปล่า อะไรอะ นี่ไงโดน โดนเต็มเต็มเลย มาทำไมไอหมาบ้า ต่อยลงน้ำเลย ต่อยลงน้ำเลย เร็ว มานี่ มานี่ ไอหมาโง่ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเลย นี่แน่ลงน้ำไปเลย อ่ะหมาของคนเปล่าเนี่ย นี่ไง ตกลงมา ตกลงไปเลย โอ้ยเลือดเหลือสอง โอเค พวกมันติดอยู่ในน้ำแล้ว ขอให้พวกนี้ติดอยู่ในน้ำตลอดกาลนะ ไม่ต้องขึ้นมาเลย ขุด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  มันขึ้นไม่ได้ด้วย บายนะหมาโง่แกขึ้นไม่ได้ ตลอดชีวิต แกจะต้องติดอยู่ในนั้นตลอดกาล ข้าวโพด ข้าวโพดอิ่มใจมีแล้ว
การอะไร การละนานเทินเหรอ เนาะ
เจ้าหมานั่นติดอยู่ในนั้นตลอดกาล
การละนาน
ต่อมาแล้วก็ต้องหาทิศทางกลับบ้านอีกแล้ว โอเค จากที่ผ่านหมามาได้แล้วเราก็ต้องเดินต่อ หมุนไปทางไหน ไอ้บ้า หมุนมาทาง นี้ แล้วเราก็ หมุนไปทางไหนเนี่ย ผมน่าจะเดินมาทางนี้นะ อืม แล้วก็เลี้ยวขวา เดินมานิดหน่อย เอ่อ อะไรอ่ะ อันนี้ที่ไหนเนี่ย ป่านี้น่าจะเล็กน่าดูเลย ทำไมมันเล็กจังเลย สงสัยเล็กมากเลย แล้วเราก็เดินมาทางนี้ เกาะเล็กๆเลย สงสัยที่นี่น่าจะเป็นหิมะตก ดูดิเกาะเขาเล็กมากเลย โอเค ต่อมาเราเดินมาทางนี้ แล้วเราก็เดินกลับบ้าน จากที่เข้าป่าไปได้นานหลงทาง กลับมาจนถึงบ้านได้สักที อย่างปลอดภัย ความจริงเขาไม่เรียกว่าปลอดภัยได้หรอก ทุกคนดูที่แถบเลือด เขาไม่น่าเรียกว่าปลอดภัยได้นะ ดูดิ กลับมาได้พบแต่ความเสียหาย ความตาย ไอ้บ้านี่ก็ยังจะคิดอีก เชอรี่ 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 เชอรี่ไม่มี ตายละ ไอ้หมอนี่ หน้าตามันดีนะ
เด็กดูรายการอยู่เลย
ฉันจะเล็งที่กางเกงแก นี่แน่ มดอะไรมาทำรังข้างบนนี้ ออกไป
รถเอ็กซ์ซูเปอร์วัน
ไปแล้ว มองซ้ายมองขวา คง อยู่ตรงนั้นนะ ฮี ได้ ถ้าฉันขึ้นไปฉันจะเสียดาวไปหนึ่งดวง ฉันขอ นี่แน่ ฟาดมันแบบซึ้งๆ นี่แน่ ตายไปอีกหนึ่งดอกแบบสวยๆ โอเคในที่สุดเราก็กลับมาจนถึงบ้านของเราสักที ต่อมาเราก็จะจำได้ว่าไอเนี้ย ไอเนี้ยที่เราเคยใช้เนี่ย มันแปะตรงนี้ได้ใช่ไหม เราก็มาซ่อมบ้านซะ อืม มาทำไมนะ นี่ไง เราแปะตรงนี้ แล้วเราก็แปะตรงบ้าน ให้บ้านดูมีความสวยงาม สวยงามขั้นสูง เพราะว่าเราจะต้องป้องกันค้างคาวในเวลากลางคืนด้วยไม่งั้น เพราะว่าค้างคาวในเวลากลางคืนมันตัวเล็กๆ มันเข้าได้แค่หนึ่งบล็อก หนึ่งบล็อกมันก็สามารถเข้าได้แล้ว นี่ไง ติดข้างบนแล้ว อ้าว บั๊กทั้งบล็อกเลย เอ้า บั๊กไปหมดเลย สีดำหมดเลย เขาเรียกว่า บี ยู จี นะเพื่อน ดี ไม่ตื่นๆเลยข้างบน แล้ว แล้วไข่มันไปหยุดบักได้ ต่อมาทุกคนเห็นไฟหน้าบ้านหรือเปล่า แล้วก็มีไว้นะ เพื่อแสงสว่าง มันก็จะได้สว่างสว่าง และไอเห็ดเรืองแสงที่เราเก็บมาได้เนี่ย ไอตรงเนี้ย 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 เนี่ยเนี่ย ไอเห็ดเรืองแสงที่เราเก็บมาเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ประโยชน์กัน ใช่ ใช่ วันนี้จะมาใช้ประโยชน์มันกัน ไอไอเห็ดเรืองแสงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใช้ประโยชน์กัน วิธีการใช้ประโยชน์หินเราเยอะใช่ไหม จะค้าโคมไฟไม้อ่ะมันจะดีกว่าค้าโคมไฟหินนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมโคมไฟไม้มันสวยอ่ะ ขอไปตกแต่งสักนิด โคมไฟหินก็จะเอาไว้เป็นพวกนกบ้าน แล้วอะไรอยู่ข้างบนนั่น ทำไมท้องฟ้ามันเริ่มมืด ไอ้บ้ารู้ละทำไมท้องฟ้ามันถึงเริ่มมืด เพราะสาเหตุนี้นี่เองคลืมคลืม ได้ยินปะคลืมคลืมได้ยินชัดเลยรู้เลยเกิดอะไรขึ้น รู้เลยเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์นี้บอกเลยว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่ฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าฝนฟ้าฝน อะไร เฮ้ย ไม่มีทางกินได้หรอก แก ทำไมนิสัยแบบนี้ จะกลับเข้าไปในบ้านฉันซะ โอ้คนหิวเลย กินข้าวดีกว่า โอ้ยอร่อยดีนะ ไอ้บ้า คิดเหรอ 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 นี่แน่ โอเคโตโตยังรอดอยู่นะ สงสัยรอดอยู่โอเค เป็นเพื่อนฉันอยู่กับที่บ้านนะ ดีนะที่มีสัตว์ตัวเดียว โหย มีตัวเดียวมันจะขยายพันธุ์กันยังไงเนี่ย อืม สงสัยออกไปนอกบ้านนะมั้ง อยู่แถวนี้ น่าจะอยู่แถวนี้อยู่มั้ง นี่ไง อยู่แถวบ้านนี่แหละจะได้เป็นเพื่อนได้ดี ต่อมาเราก็จะมาวางกันอีกอันแปะหนึ่งอัน แล้วทำไมไฟมันไม่ค่อยสว่าง อ๋อลืมแปะอีกแล้ว เป็นบ้าอะไรเหรอเนี่ย แกแกเป็นบ้า เนี่ยติดไฟตรงเนี้ยลืมติดนึกนึกว่าเออทำไมมันมืดมืด ส่วนตรงไฟ ไฟตรงโคมไฟมันก็จะติดได้แบบนี้ เลยว่ามันก็ต้องสวยงามแน่นอน บ้านเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องที่ จะต้องเจอนะและอะไรฟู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 อะไร ไอ้คนป่าอีกแล้ว เองจะมานอนหลับทำไม เดี๋ยวเองไม่รู้ อย่าบอกคนป่านะ หนึ่งจึ๊ก สองจึ๊ก ตกน้ำไปแล้วอ่า ตกน้ำไปแล้วสิ โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจมน้ำอยู่ นายจะจมน้ำตาย ในเวลาไม่นาน โอ้ย ปลานี่มันก็เก่งนักนะ ฮะ เนี่ยไอ้ปลาพวกเนี้ยมันจมนั้น เออคนป่า คนป่าหาย โอ้ยอยู่ด้านล่างนี่เอง แล้วขึ้นมาไม่ได้เหรออะไร เฮ้ย ฮอกทำไมได้เงามันแปลกๆโอ้ยอะไรอะ เอาเอาเอากัดน้ำตาย เอาขาดอากาศเอง เอาตัวขาดอากาศเอง เอาขาดอากาศเอง เอาขาดอากาศเอง ตายไปขึ้นหวันไปเลย เรียบร้อยแล้วจัดการได้แล้วหนึ่ง นี่แหละเวลสาม รับรองเลย ดาวน้อยมากๆแต่ยังไงก็สะสมไปเถอะ และไอ้นี่มีไว้ทำไม ก็มีไว้ทำทางธนูนะจ๊ะ ต่อมาก็วางโต๊ะครับตรงนี้ แล้วแล้วเราก็วาง นี่ไง ถึงก็จะเรียกว่าบ้านสมบูรณ์แบบเรียบร้อย เราจุดไฟทำอาหารต่อดีกว่า อืม ไอ้ตายเถอะเราก็ต้องมากินอาหารกันแบบเนี้ยเนี่ย แล้วมันกลับด้านอีกแล้วไปไป ไปแบ่งชาวประมงหนึ่งวันกันดีกว่าทุกคนไปเลยวู้